ชาวเมืองเชียงรายค่ะเมื่อคืนนี้ระทึกนะคะกันค่อนคืนทีเดียวหลังเกิดไฟป่าโหมไหม้บนดอยนางแลนะคะแล้วก็ลุกลามเข้าไปใกล้ชุมชนที่อยู่อาศัยกันด้วยเจ้าหน้าที่ต้องระดมรถน้ำกำลังพลเข้าสกัดนานกว่าหกชั่วโมงค่ะถึงจะเอาอยู่นะคะ สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่เชียงรายยังทวีความรุนแรงต่อเนื่องเกิดขึ้นหลายจุดค่ะเช่นอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกอุทยานแห่งชาติแม่ปืมในเขตอำเภอเมืองเชียงราย ดอยสะโง้อำเภอเชียงแสนอุทยานแห่งชาติดอยหลวงอำเภอพานและพื้นที่อำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดไฟป่าบนเทือกเขาดอยนางแลนะคะเป็นรอยต่อระหว่างตำบลท่าสุดตำบลนางแลอำเภอเมืองเชียงรายค่ะไฟเนี่ยลุกไหม้เป็นวงกว้างนะคะนับร้อยไร่แล้วก็ลุกลามเข้าใกล้บ้านพลูทองหมู่สิบเอ็ดในตำบลท่าสุดทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องระดมกำลังกันนะคะนำรถเข้าไปดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยเข้าไปสกัดกันค่อนคืนทีเดียวใช้เวลากว่าหกชั่วโมงค่ะจึงควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ไฟเนี่ยมันลามเผาไหม้บ้านเรือนได้ ขณะที่นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าเชียงรายในฐานะผู้บัญชาการศูนย์เหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันส่วนหน้าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งป้องกันและปราบปรามผู้กระทำความผิดห้ามเผาในสิ่งที่ ต้องอะไรนะที่เป็นวัชพืชเนี่ยนะคะคุณผู้ชมห้ามเผาเด็ดขาดโดยเฉพาะในที่โล่งนะคะทุกชนิดเลยโดยเด็ดขาดนะคะห้ามเผาช่วงหกสิบวันต้องปลอดการเผาวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ไปจนถึงสิบห้าเมษายนนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะตั้งแต่มีการประกาศห้ามเผามีคดีความเกิดขึ้นแล้วสิบห้าคดีค่ะอยู่ในป่าอนุรักษ์จำนวนเก้าคดีป่าสงวนแห่งชาติจำนวนหกคดีค่ะโดยเป็นคดีที่จับกุมผู้กระทำผิดได้ห้าคดีเกิดขึ้นในท้องที่อำเภอแม่สวยสองคดีและอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอแม่ลาวและอำเภอพานอำเภอละหนึ่งคดีนะคะมีคดีร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ว่ายังจับตัวไม่ได้สิบคดีค่ะ